ดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ราคาตัดเงินสดเลยค่ะทุกท่าน รถสวยๆแบบพร้อมขับกันด้วยนะคะ กับรถ isuzu d-max slx Gold Series รถปี ศูนย์แปด ค่ะ จัดทรงมาหล่อๆพร้อมขับพร้อมใช้พร้อมซิ่งวิ่งได้สบายนะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซล คอมมอนเรลค่ะ รถกระบะแคปเกียร์ธรรมดานะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า ใช้งานได้ดี ระบบไฟติดครบ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมขับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภายในสะอาดกว้างๆค่ะ รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สีสันรอบนอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกท่าน สภาพสวยมาก สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการนัดหมายเข้าชมตัวรถนะคะ มีเบอร์โทรของผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรคุยโดยตรงได้เลย หรือจะแอดไลน์เพื่อขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้าไปได้เช่นกัน แอดมินใส่ข้อมูลทั้งหมดไว้ใต้คลิปนี้เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจค่ะ เพราะทางเราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ